They said, don't fall. Don't forget all the things you've been taught, you've been told. Don't blink, don't run. Don't turn left or turn right or look straight at the sun. My mind's gone in circles, I'm trying to fight it. Getting these voices inside to stay quiet. Gone to the place where all this began. Just start again. Oh, you won't see the light until
D-Max ปะทะรีโว่ครับ เปรียบเทียบสเปครถ 4 ประตูตัวเตี้ยครับ โดยเอา D-Max 1.9 DDI มาเปรียบเทียบกับ Revo 2.4 ครับ ใครจะเจ๋งกว่ากันครับ เราลองมาดูกันฮะ มาเริ่มด้วยที่ Toyota Hilux Revo ตัว Z Edition นะครับ มีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 794,000 บาทครับ มาทางฝั่งของ Isuzu D-Max 1.9 DDI ครับ ราคาอยู่ที่ 721,000 บาทครับ เรามาเปรียบเทียบขนาดมิติของตัวถังของรถ 2 รุ่นนี้นะครับ โดยมาเริ่มที่ Revo ครับ ขนาดตัวถังจะมีความยาวอยู่ที่ 5,285 มิลลิเมตรครับ ส่วนทางฝั่ง D-Max ครับ มีความยาวของตัวถังอยู่ที่ 5,195 มิลลิเมตรฮะ ในด้านของความกว้างครับ ทาง Revo มีความกว้างอยู่ที่ 1,855 มิลลิเมตรครับ ส่วนทาง D-Max ครับ มีความกว้างอยู่ที่ 1,810 มิลลิเมตรฮะ ในเรื่องของความสูงครับ ทาง Revo ครับ มี 1,700 มิลลิเมตรครับ ส่วน D-Max มีความสูงอยู่ที่ 1,690 มิลลิเมตรฮะ ส่วนมิติของตัวกระบะครับ ทาง Revo ครับ มีความยาวอยู่ที่ 1,555 มิลลิเมตรครับ ส่วนทางฝั่งของ D-Max ครับ มีมิติกระบะความยาวอยู่ที่ 1,495 มิลลิเมตรฮะ มาพูดถึงเรื่องความกว้างครับ ทางฝั่งของ Revo ครับ มีความกว้างอยู่ที่ 1,540 มิลลิเมตรครับ ส่วนทางฝั่งของ D-Max ก็ไม่น้อยหน้ากันครับ มีความกว้างอยู่ที่ 1,530 มิลลิเมตรครับ ความสูงครับอยู่ที่ 480 มิลลิเมตรครับทางฝั่ง Revo ครับ ส่วนทางฝั่ง D-Max ครับมีความสูงอยู่ที่ 490 มิลลิเมตรฮะ โดยระยะฐานล้อของทางฝั่ง Revo ครับได้อยู่ที่ 3,085 มิลลิเมตรครับ ส่วนทาง D-Max ครับมีฐานล้ออยู่ที่ 3,125 มิลลิเมตรฮะ ความกว้างของช่วงล้อหน้าและล้อหลังครับของ Revo ครับอยู่ที่ 1,510/1,510 มิลลิเมตรครับ ส่วน D-Max ครับความกว้างช่วงล้อหน้าครับและหลังฮะมีความกว้างอยู่ที่ 1,555/1,555 มิลลิเมตรครับ ความสูงจากใต้ท้องรถครับของทางฝั่ง Revo ครับ 164 มิลลิเมตรฮะ ส่วนทางฝั่งของ D-Max ครับความสูงใต้ท้องรถอยู่ที่ 190 มิลลิเมตรเลยครับ ความจุครับของถังน้ำมันครับทางฝั่ง Revo ครับจุได้ทั้งหมด 80 ลิตรครับ ทางฝั่ง D-Max จุได้ทั้งหมด 76 ลิตรครับ ส่วนรัศมีวงเลี้ยวของ Revo ครับทำอยู่ที่ 5.9 เมตรครับ ส่วน D-Max ครับรัศมีวงเลี้ยวอยู่ที่ 6.0 เมตรครับ มาพูดกันถึงเรื่องเครื่องยนต์ครับ ทางฝั่งของ r e v o ครับ มีเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบครับ ส่วนทางฝั่งของ D-max ครับ เป็นเครื่องยนต์ Isuzu 1.9 DDI Blue Power Gen 2 ครับ ซึ่งทางฝั่งของ r e v o ครับ จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบครับ 4 สูบแถวเรียง 16 วาล์วครับ เป็น Dodge VN Turbo ครับ Intercooler นั่นเองฮะ ส่วนทางด้านของ Isuzu ครับ เครื่องยนต์ Isuzu เป็น 1.9 DDI Blue Power Gen 2 ครับ โดยได้รับการพัฒนานะครับในอัตราส่วนกำลังอยู่ที่ 16.5 ต่อ 1 ฮะ ซึ่งทางฝั่ง r e v o ครับ ได้แรงม้า 150 แรงม้าที่ 3,400 รอบต่อนาทีครับ ส่วนทางฝั่ง D-max ครับ ได้แรงม้าอยู่ที่ 150 แรงม้าที่ 3,600 รอบต่อนาทีฮะ แรงบิดทางฝั่ง r e v o ครับ ได้ 400 นิวตันเมตรที่ 1,600 ถึง 2,000 รอบต่อนาทีครับ ส่วนทางฝั่ง D-max ก็ไม่น้อยหน้ากันครับ แรงบิดอยู่ที่ 350 นิวตันเมตรที่ 1,800 ถึง 2,600 รอบต่อนาทีฮะ โดยทางฝั่ง r e v o ครับเป็นแบบขับเคลื่อน 2 ล้อครับ ฝั่ง D-max ก็เป็นขับเคลื่อน 2 ล้อเช่นเดียวกันครับ ส่วนทางด้านระบบเกียร์ครับทางฝั่ง r e v o ครับเป็นเกียร์อัตโนมัติ 6 จังหวะ พร้อมกับ Paddle Shift นั่นเองครับ ส่วนทางฝั่งของ D-max ครับเป็นเกียร์อัตโนมัติ 6 จังหวะครับพร้อมกับ Liftonic Manual Mode ด้วยครับส่วนระบบเบรกครับเบรกหน้าของทาง r e v o ครับเป็นดิสเบรกแบบมีครีบระบายความร้อนครับส่วนระบบเบรกหลังเป็นแบบดรัมเบรกครับทางฝั่งของ D-max ครับระบบเบรกหน้าเป็นแบบดิสเบรกแบบมีครีบระบายความร้อนเช่นเดียวกันครับและระบบเบรกหลังเป็นแบบดรัมเบรกเช่นเดียวกันครับส่วนทางด้านระบบการสั่นสะเทือนฮะทางฝั่งของ r e v o ครับเป็นแบบอิสระปีกนกคู่พร้อมกับคอยล์สปริงครับและยังมีเหล็กกันโคลงระบบกันสะเทือนหลังครับแบบแหนบซ้อนนั่นเองครับส่วนทางฝั่งของ D-max ครับเป็นระบบการสะเทือนหน้าแบบอิสระปีกนก 2 ชั้นครับมีคอยล์สปริงมาให้และเหล็กกันโคลงพร้อมใช้โช้คอัพแคทฮะส่วนระบบการสะเทือนด้านหลังของทาง D-max ครับเป็นแหนบแผ่นรูปครึ่งวงรีครับพร้อมโช้คอัพแก๊สอีกเช่นเดียวกันครับระบบเลี้ยวของทางฝั่ง r e v o ครับระบบบังคับเลี้ยวเป็นแบบ Rack and Pinion ครับพร้อม Power ช่วยผ่อนแรงฮะส่วนทางฝั่ง D-max ครับระบบบังคับเลี้ยวเป็นแบบ Rack and Pinion ครับช่วยผ่อนแรงและแกนพวงมาลัยยุบตัวได้ด้วยครับทางฝั่งของ r e v o ครับมีสวิตช์เลือกมาให้มีโหมดขับขี่แบบ Eco แล้วก็แบบ Power ด้วยฮะส่วนทางฝั่งของ D-max ครับมีระบบลดกำลังเครื่องยนต์เพื่อช่วยเบรก BOS ครับมาพูดกันถึงการออกแบบภายนอกฮะมันที่แน่นอนอยู่แล้วครับสำหรับทุกค่ายนะครับไม่ว่าจะเป็น Isuzu หรือแม้กระทั่งโตโยต้านะครับรูปลักษณ์ดูโฉบเฉี่ยวสวยงามแล้วแต่ตามที่ชอบฮะแต่เรามาพูดกันถึงภายนอกครับทางด้านกันชนหน้าครับและกระจังหน้าฮะทางฝั่งรีโว่ครับกระจังหน้าจะเป็นสีดำครับกันชนหน้าจะเป็นสีเดียวกับตัวรถครับส่วนทางฝั่งของ Isuzu D-Max ครับกระจังหน้าจะเป็นสีเทาครับกันชนหน้าจะเป็นสีเดียวกับตัวรถครับโดยชุดแต่งครับรีโว่ครับมีมือเปิดประตูสีดำครับยางกันโคลน หน้าและหลังฮะเสาอากาศเป็นแบบสั้นครับทั้งฝั่ง D-Max ครับมือเปิดประตูเป็นสีดำครับเสาอากาศเป็นแบบมาตรฐานฮะทาง Revo ครับระบบไฟฮะไฟหน้าของ Revo เป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนครับไฟเบรกดวงที่ 3 เป็นแบบ LED ครับส่วนทางฝั่งของ D-Max ครับไฟหน้าเป็นฮาโลเจนครับไฟท้ายเป็นแบบมาตรฐานครับส่วนกระจกครับทางฝั่งของรีโว่ครับกระจกบังลมหน้าครับแบบอัดซ้อนนิรภัยครับกระจกมองข้างเป็นสีดำครับปรับด้วยไฟฟ้าฮะที่ปัดน้ำฝนด้านหน้าแบบหน่วงเวลาและปรับตั้งเวลาได้ครับแถมยังมีไล่ฝ้าที่กระจกหลังด้วยครับส่วนทางฝั่ง D-Max ไม่น้อยหน้าครับกระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถครับสามารถปรับพับไฟฟ้าได้ครับที่ปัดน้ำฝนด้านหน้าเป็นแบบหน่วงเวลาฮะแผงลวดไล่ฝ้าที่กระจกด้านหลังก็มีมาให้เช่นเดียวกันครับไม่น้อยหน้ากันกับทางรีโว่เลยครับมาพูดกันถึงล้อยางครับทางฝั่งของ D-Max ครับได้ล้อเหล็ก 15 นิ้วฮะขนาดยาง 215/70 R15 ครับส่วนยางอะไหล่ได้เป็น 215/70 R15 ล้อเหล็ก 15 นิ้วครับทางฝั่งของ Revo ครับเป็นล้ออลลอย 16 นิ้วครับยางเป็นแบบ 215/65 R16C ครับส่วนยางอะไหล่เป็นแบบ 215/65 R16C เช่นเดียวกันครับเป็นล้อกระทะเหล็กฮะมาพูดกันถึงเรื่องภายในครับมาเริ่มกันที่ฝั่งของ D-Max บ้างครับภายในของ D-Max ครับเป็นแบบแผงประตูสีดำครับพร้อมหุ้มผ้าสีดำบริเวณที่พักแขนนะฮะมีมือเปิดประตูด้านในสีดำครับคอนโซลกลางแบบมีฝาปิดครับส่วนทั้งฝั่งของ Revo ครับภายในฮะเป็นสีดำเหมือนกันครับแผงคอนโซลหน้ามีสีดำเมทัลลิกครับและแถบสีเงินครับส่วนช่องปรับอากาศด้านหน้าเป็นสีดำครับและตัดกับโครเมียมครับแผงประตูเป็นสีดำครับบุผ้าตกแต่งด้วยแถบสีเงินครับส่วนทางด้านแผงควบคุมกระจกไฟฟ้าเป็นแบบสีดำครับมือเปิดประตูด้านในเป็นโครเมียมครับส่วนหัวเกียร์หุ้มด้วยหนังสีเงินครับฐานเกียร์ก็เป็นสีเงินครับเบรกมือเป็นสีดำครับตกแต่งด้วยโครเมียมตัดให้มันดูสวยหรูขึ้นมาครับส่วนมาตรวัดครับของทาง D-Max ครับเป็นมาตรวัดแบบมาตรฐานจอแสดงข้อมูลขับขี่แบบ MID แบบมาตรฐานครับทั้งฝั่งของ Revo ครับมาตรวัดเป็นแบบเรืองแสงแบบ Optitron ครับจอแสดงข้อมูลขับขี่แบบ MID จอสีแบบ TFT ฮะทางฝั่งของพวงมาลัยของ D-Max ครับเป็นพวงมาลัย Power ปรับได้ 4 ระดับ 4 ทิศทางครับสูงต่ำและเข้าออกฮะส่วนพวงมาลัยของทางฝั่ง Revo ครับเป็นแบบปรับระดับพวงมาลัยปรับสูงต่ำและเข้าออกได้เหมือนกันครับแต่มีพิเศษขึ้นมาคือพวงมาลัยหุ้มหนังฮะเป็นแถบสีเงินครับมีสวิตช์ควบคุมเครื่องเสียงและควบคุมโทรศัพท์และจอ TFT ครับมาพูดถึงเรื่องของเบาะครับเบาะทั้งฝั่ง D-Max ครับเป็นเบาะหนังผ้าสีดำครับเบาะคู่หน้าสามารถปรับเอนนอนได้ครับและเบาะคนขับสามารถปรับด้วยมือครับสามารถปรับได้4ทิศทางและเบาะนั่งผู้โดยสารตอนหน้าครับก็สามารถปรับด้วยมือ4ทิศทางเช่นเดียวกันครับส่วนเบาะนั่งด้านหลังครับเป็นแบบพนักพิงพับล้มลงมาได้ครับเบาะนั่งตอน2สามารถพับได้แบบ 60-40 ครับและมีที่แขวนหลังเบาะให้ด้วยฮะส่วนทางด้านของ Revo ครับเบาะเป็นแบบเบาะหนังผ้าสีดำครับเบาะนั่งด้านหน้าครับสามารถปรับเลื่อนเอนนอนได้ครับเบาะนั่งด้านหน้าปรับระดับสูงต่ำเฉพาะเบาะคนขับครับเบาะนั่งด้านหลังครับจะเป็นเฉพาะรุ่น Double Cab ครับที่มีพักแขนฮะพับเก็บได้พร้อมกับที่วางแก้วด้วยครับเบาะนั่งด้านหลังสามารถปรับยกเบาะเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บของได้แบบ 40-40 ครับ ส่วนทางด้านของกุญแจครับ ระบบกุญแจของทางด้าน อีซูซุดีแม็ก ครับ เป็นกุญแจรีโมทครับ พร้อมกับสัญญาณการขโมยฮะ ส่วนทางฝั่งของ Revo ครับ เป็นแบบระบบสตาร์ทเครื่องยนต์กุญแจบิดกุญแจรีโมทฮะ และระบบกุญแจนิรภัยครับ ประตูครับของ อีซูซุดีแม็ก เป็น central lock ครับ พร้อมระบบล็อกอัตโนมัติเมื่อรถวิ่งออกตัวครับ ส่วนทางฝั่งของ Revo ครับ เป็นแบบ central lock แบบ Speed Auto Lock ฮะ กระจกครับของ อีซูซุดีแม็ก ครับ เป็นกระจกไฟฟ้าเลื่อนลงอัตโนมัติด้านผู้ขับขี่ครับ ส่วนทางด้านของ Revo ครับกระจกมองหลังเป็นแบบปรับลดแสงสะท้อนครับ และกระจกเป็นแบบไฟฟ้าขึ้นลงอัตโนมัติครับ พร้อมกับระบบป้องกันการหนีบเฉพาะด้านคนขับครับ ในเรื่องของระบบ Entertainment เครื่องเสียงครับ ทางฝั่ง อีซูซุดีแม็ก ครับ ระบบเครื่องเสียงเป็นแบบ One DIN ครับ พร้อมกับเครื่องเล่น CD ฮะ ทางฝั่งของ Revo ครับ เครื่องเสียงเป็นแบบวิทยุ AM FM ครับ พร้อมช่องเชื่อมต่อ USB มาพร้อมกับหน้าจอสัมผัสขนาด 8 นิ้วครับ และรองรับ Apple CarPlay ครับ สามารถเชื่อมต่อระบบบลูทูธได้ครับ รองรับโทรศัพท์และการเล่นเพลงแบบ T-Connect ฮะ ลำโพงของทางฝั่ง D-Max ครับ มีลำโพงมาให้ 2 ตำแหน่งครับ ส่วนทางฝั่งของ Revo ครับ มีมาให้ 4 ตำแหน่งฮะ ระบบปรับอากาศครับของทางฝั่ง D-Max เป็นระบบปรับความเย็นแผ่นกรองระบบปรับอากาศ PM 2.5 ฮะ กันฝุ่น PM 2.5 ได้ด้วยครับ ส่วนทางฝั่งของ Revo ครับ เป็นเครื่องปรับอากาศปรับทิศทางลม 5 รูปแบบธรรมดาฮะ ระบบไฟครับทางฝั่งของ D-Max ครับมีที่ใส่แว่นตาพร้อมไฟส่องแผนที่ 2 ตำแหน่งครับ ไฟส่องสว่างในห้องโดยสาร พร้อมช่องต่อ AUX และ USB ครับ ส่วนระบบไฟของทางฝั่ง Revo ครับเป็นไฟส่องสว่างภายในห้องโดยสาร พร้อมกับไฟส่วนบุคคลครับมีช่องต่ออุปกรณ์ไฟฟ้ากระแสตรงครับ DC 12 โวลต์ 2 ตำแหน่งฮะสิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆครับทางฝั่งของ อีซูซุดีแม็ก ครับมีมือจับภายในรถครับ 3 ตำแหน่ง มีที่บังแดดคู่หน้าครับ พร้อมที่เก็บนามบัตรเฉพาะด้านผู้ขับขี่ครับ ทั้งฝั่งของ Revo ครับ ที่บังแดดด้านคนขับมาพร้อมที่เก็บนามบัตรเหมือนกันครับ ที่บังแดดด้านผู้โดยสารครับ พร้อมกระจกมีฝาปิดมือจับ 3 ตำแหน่งครับ ช่องเก็บของด้านบนพร้อมฝาปิดแบบ cool box ครับ และมีช่องเก็บของด้านล่างพร้อมฝาปิดแบบล็อกกุญแจฮะกล่องเก็บของพร้อมฝาปิดหุ้มผ้าครับ ช่องเก็บของที่แผงประตูพร้อมที่วางขวดน้ำคู่หน้าคู่หลังฮะ และยังมีที่เก็บแว่นตาครับ แถมยังมีที่วางแก้วบริเวณคอนโซลด้านหน้าครับ ช่องเก็บเอกสารหลังเบาะคู่หน้าครับ และยังมีที่แขวนสัมภาระเบาะคู่หน้า และที่แขวนอเนกประสงค์มาด้วยครับ มาพูดถึงระบบความปลอดภัยครับ ทางฝั่ง อีซูซุดีแม็ก ครับ ถุงลมนิรภัยคู่หน้า 2 ตำแหน่งฮะ แต่ทาง Revo ครับเป็นถุงลมเสริมความปลอดภัย SRS คู่หน้าครับ และที่หัวเข่าด้านคนขับด้วยฮะ ทางฝั่งของ อีซูซุดีแม็ก ครับ ระบบเบรกครับ เป็นระบบป้องกันล็อก ABS ครับ ระบบกระจายแรงเบรก EBD ครับ ระบบเสริมแรงเบรก BA ครับ และยังมีสัญญาณไฟฉุกเฉินกระพริบอัตโนมัติเมื่อเบรกกระทันหันครับ ESS ไม่ต้องมานั่งกดไฟฉุกเฉินนะครับ ส่วนทาง Revo ครับ ระบบเบรกเป็นแบบระบบป้องกันการล็อก ABS และกระจายแรงเบรก EBD เท่านั้นครับ เข็มขัดนิรภัยครับของ D-Max ครับ มีเข็มขัดนิรภัย ELR 3.5 ที่นั่งฮะ ระบบเตือนคาดเข็มขัดนิรภัยคู่หน้าครับ และยังมีจุดยึดเบาะเด็กครับคาร์ซีทในรถด้วยฮะ ส่วนทางฝั่งรีโว่ครับมีเข็มขัดนิรภัย 3 จุดทุกตำแหน่งครับพร้อมระบบดึงรั้งกลับและผ่อนแรงดึงอัตโนมัติสำหรับเบาะคู่หน้าเท่านั้นครับระบบช่วยอื่นๆครับของทางฝั่งรีโว่ไม่มีครับแต่ทางฝั่ง D-max ครับมีระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันฮะระบบควบคุมครับของทางรีโว่ไม่มีครับแต่ทาง อีซูซุดีแม็ก มีระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวฮะและมีระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชันครับส่วนระบบป้องกันของทางรีโว่ไม่มีอีกครับแต่ D-max มีฮะมีระบบป้องกันการล้อหมุนฟรีครับกล้องครับรีโว่ไม่มีครับ D-max ก็ไม่มีเช่นกันครับและทุกท่านล่ะครับมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างครับกับรถ 2 รุ่นนี้ท่านใดใช้ อีซูซุดีแม็ก อยู่บ้างครับและท่านใดใช้ Revo อยู่บ้างครับสามารถแชร์กันได้แสดงความคิดเห็นกันได้ที่ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดข้อมูลผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้นะครับเบื้องต้นไม่ต้องการให้มีความแตกแยกนะครับแค่นำมาเปรียบเทียบให้ดูนะครับเผื่อท่านใดกำลังสนใจจะซื้อรถ 2 รุ่นนี้นะครับเผื่อเอาไว้เป็นข้อมูลในการพิจารณาในการซื้อนะฮะถ้ายังไงขอความเมตตากดไลค์กด Subscribe บ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นสาวกของอีซูซุหรือแม้กระทั่งสาวกของโตโยต้ากดไลค์กด Subscribe ให้บ้างนะครับขอขอบพระคุณนะครับที่สนับสนุนในการเข้ามาดูคลิปของ Motor Earth ครับสวัสดีครับ
You won't know what it takes. Gotta make a wrong turn and turn around. Gotta fall fast to pick yourself up off the ground. Until you get lost, you'll never be found. And you can't start again until you break down.